ก็สวัสดีนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีทำการรีมิกซ์คลิป reel ใน Facebook ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆสักนิดนึงช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หาคลิป reel มาคลิปหนึ่งนะครับ เราได้คลิป reel มาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ให้เราไปตรง สาม จุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ นั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นปุ่มรีมิกนะครับผม บางคลิปนะครับก็จะไม่มีปุ่มนี้นะครับ เพราะเขายังไม่ได้เปิดใช้งานปุ่มรีมิกให้เรากดปุ่มรีมิกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานปุ่มรีมิกนะครับ เขาก็จะขออนุญาตเข้าถึงนะครับ ก็ให้เรากดอนุญาตอนุญาตนะครับผม แล้วก็อนุญาตขณะใช้แอปนะครับผม เนี่ยครับผมหน้าตาของการรีมิกคลิป reel นะครับผม มันจะเหมือนมันจะคล้ายๆกับ TikTok นะครับ การดูเอ็ดของ TikTok นะครับ พอเราได้หน้าตามาลักษณะนี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มตรงกลางนี้ได้เลยนะครับ เป็นการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับผม โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงนะครับผม นี่ครับ เปลี่ยนเสียงเพลง ตัดแต่งเพลง ลบเพลงออกนะครับ จะใส่ข้อความตัดแต่งคลิปนะครับ หรือใส่สติกเกอร์ได้หมดนะครับ นะครับ ใส่ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม หรือตัดคลิปนะครับ ตัดคลิปวิดีโอให้สั้นลงนะครับผม หรือใส่สติกเกอร์นะครับผม นี่ครับผม ใส่สติกเกอร์เลือกใส่เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม เราก็ไปวางที่จุดที่เราต้องการนะครับ จากนั้นได้แล้วเราก็กดถัดไปครับเพื่อนๆ พอเรากดถัดไปมันก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราใส่คำอธิบายคลิป reel นะครับผม ใส่คำอธิบายเสร็จนะครับ เพื่อนๆเราก็กดแชร์เลยนะครับ ในปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมในการรีมิกซ์คลิป reel ใน Facebook นะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบและก็ได้ไปทำกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ